ก็เป็นว่านะครับอ๋อเก็บเงินปลายทางครับเพื่อนๆ99 บาทอ๋อถ้าสั่ง 2 ชิ้นได้นึกออกแล้วครับถ้าสั่ง 2 ชิ้นได้จะดีนะครับจะTikTok เขาจะคิดค่าขนส่งไม่แพงนะครับ TikTok เขาจะคิดฮะ2ชิ้นจะไม่คิดค่าส่งเหรอ อ๋อ2ชิ้น2ชิ้นนะครับ TikTok เขาจะคิดค่าส่ง 2 บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขการส่งนี้อยู่ที่ TikTok นะครับแต่ทางร้านนะครับปล่อยอยู่ที่ 99 บาทพร้อมกรอบนะครับขอย้ำว่าเป็นของแท้นะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นของแท้นะครับ99 บาทนะครับพร้อมกรอบกันแบบนี้เลยนะครับพร้อมกรอบนะครับแบบนี้เลยนะครับใส่กันมาแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับย้ำว่าเป็นของแท้นะครับผ่านกาลเวลามาจริงๆนะครับตั้งแต่ปี 2517 นะครับ2517 จนถึงปัจจุบันนะก็ 49 ปีแล้วนะครับ 49 ปีนะครับจะไปถึงมือเพื่อนๆในราคา 99 บาทพร้อมกรอบนะครับขอย้ำนะครับองค์พระครุฑงามๆแบบนี้นะครับองค์พระครุฑงามๆแบบนี้นะครับ99 บาทนะครับพร้อมกรอบเลยนะครับเพื่อนพร้อมกรอบกันเลยนะครับอยู่ที่ความเร็วนี้ครับกดมาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆกดออเดอร์กันมาอีกแล้วนะครับก็อยู่ที่ความไวของเพื่อนๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับองค์พระครุฑงามๆ